นอนเพิ่งตื่นค่ะนอนตั้งแต่ เที่ยงคุณเนาะ นอนตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้บ่ายอะไรไม่รู้ แต่น้องเพชรน่ะนอนทีหลัง มาแล้วค่ะ
บนกลางเด่น
ฮะ
พลอยกลางเด่น
พลอยกลางเด่นพลอยนอนก่อนเพชรนอนทีหลัง อุ้ยนกใหญ่ อากาศดีบักคักนกหัวจะออกได้หัวจะสิได้กินเงี้ยตัวนก ฝนตกหมดมือไหมเนาะ ฝนแห้งแห้งพี่น้อง รักหนูจังเลยน่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่รักหนู ขอบคุณที่ลูกขอบคุณทำยังไง
ไว้แล้ว
หนูแปรงฟันหรือยัง หนูอ้าปากดูฟันสิ ไม่แต่ขนม <laughs> คุณยายกับหนูไปอาบน้ำด้วยกันอาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วค่ะหนูใส่แว่นหน่อย ใส่แว่นจะได้มองเห็นหน่อย ว้าว ว้าวเห็นไหม ยายใส่สิ มองเห็นน้ำชี มองเห็นไม่เห็นเลยเขาใส่ว่าเขาจะไม่เห็นอะไรเลยนั่นไงใส่แว่นเห็นไหม
ยังกังเลย
เหมือนกังเลยเขาว่าเหมือนกังเลย มาแล้วตอนนี้ได้ดาว198ดวงแล้ว จึ๊บ
กินไหมจ๊ะ
กินไหมเจ็บไหมจ๊ะ
เอาตาต่างตาเล่
ตาแตนตาเล่ของยายแตนของตาเล่
ตังตาคงเจ๊
เนี่ย <laughs> จีจอจ้า <laughs> ของหนูก็มีนะ
จะมังตัว
สบายดีจ้า
ตะโบ
หมอพลอยใส หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริฉายค่ะ <laughs> ลูกพ่อ
แล้วก็ชวนพลอย
ลูกอวย <laughs> ลูกพ่อบอยสิริ ลูกแม่แอนอระ
มา
ไหน
ชาบ้า
โทรศัพท์มา
ไอ้เรื่องก็นี่ อันนี้จ้า
จ้าจ้า เอาหนังสือไปอ่านเหรอจ๊ะ
ที่อัน
อ่านให้ฟังหน่อยนะจ๊ะ
พัน
อ่านให้ฟังหน่อยค่ะอุ๊บโอ๊ยโอ๊ยไหวไหมจ๊ะ ไหนคะ อ่านให้ฟัง เดี๋ยวยายไปเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเอาปิงปองมาให้ นี่ค่ะ คนหนึ่งนะคะ คนหนึ่งอยู่นี่นะคะ จ้า จ้า คนหนึ่งนอนอยู่นี่นะคะ นอนให้อยู่แบบห่มผ้าให้ทีไรเหงื่อออกก็เลยไม่ห่มผ้านะคะ แต่ว่าเปิดแอร์นอนนะคะ อากาศดีๆ จ้า นี่ไงลูก ยายให้มาแล้ว หนูไปหาที่ไหนมา
ปง ปง
โอ้ ปง เอาลูกโป่งที่ใส่ลูก เอ้า มีอยู่บ่ ยายคือบ่เห็น
เลย
ยายบ่เห็นเด้อ
อาจูไก่กาว่าไก่ ไข่ ไก่ ไก่ ไก่
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่จ๋า
<laughs>
ช้างนะ
เออ ช้างนะ ก็ไก่ ไก่อยู่ในขวด ว่าซั่นว่า
ไก่ขวด ไก่อุ่น
ไออุ่น
ใช่
นี่เน่ หนึ่ง สอง แปว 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 ตัวอะไรอะลูก
หนวดหนาว
หรือ สอ สีหนวดยาว อันนี้ สอเสือดาวคะนอง อันนี้อะไร นี่ แหวน วอแหวนสวยจัง
หนาว หยดดาว
เออ สอสีหนวดยาว <laughs> สอสีหนวดยาวอีหลี <laughs>
หยดดาว
เออ แล้วนี่อะไร
หัวตาโต
เออ <laughs> จบแล้ว นกฮูกตาโต
ไม่
คือมีไงเนาะ ไงอ่านกอไก่เนาะ นกฮูกนี่นะ นี่จบ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง จับ อย่าจับตรงนี้สิลูก เออ นี่หนูมาจับตรงนี้ นี่ไง
จิงกายาเวียนแล้ว
เออ
หยด ยักษ์
ยอยักษ์ ยักษ์เขี้ยวใหญ่ อันนี้มออะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร
มัก
มาร์ค มอม้าคึกคัก
นักกี
มองกี้ <laughs> ลิง มองกี้ โอ้ย เก่งโพดเด้อ เว้าภาษาอังกฤษเลยเถาะ เอานี่อะไรล่ะลูก เนี่ย นี่อะไรคะ นี่อะไรคะ
เขียว
ฮะ ตัวอะไรคะ อันนี้อะไร ธงชาติไทย
ธงชาติไทย
อันนี้ทอทหาร
หัวแหลม
อดทน
อดทน
อันนี้ตอเต่าหลังตุง
แบกหาม
ถอถุงแบกขน
ทัดทนแยก
แล้วนี่อะไรคะ ฉอฉิ่งตีดัง
นี่
ชอช้างวิ่งหนี
นี่
กอเอ๋ยกอ
เนี่ยก็ครัว
คอควาย
ข้ามา
คอคนขึง ไหนคอคนอยู่ไหน นี่ไงอยู่นี่
มันนี่หน่อย
คอระฆังข้าง
กินกันที่กันนั่นนี่
อ๋อวิ่งกันวิ่งกันวิ่งกันจ๊ะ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 แล้วนี้อะไรคะ
ใคร
มันอยู่บนต้นไม้อ่ะ ตัวเขียวๆแล้วมันชอบกัดคน อย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
จุดจุด
งองูใจกล้า
อ้าว ไม่ฟังเลย
งองูขู่ฟอก
ก็ตายเลย
อันนี้อะไร
ไก่
จอจานใช้ด
ดี
ชอชิงตีดัง
ดัง